พี่มันไม่ใช่ 3D นะครับ
บินไงายท้องง่ายป่าแบงค์บอก
นี่นี่ first ใช่ไหม
ไม่ต้องไอ้นี่มากเลย
อันอันนี้ first flight นะครับ อันนี้ไม่ต้อง 3D ก็ได้มั้ง
ส่งมาเนี่ยโอเคแล้วเนี่ย
มาถึงมีนายเอ็ดด้วยนะตืดไปก่อน
ทำไมบินช้าเนียนๆได้ก็โอเคแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมอเตอร์ให้มันใหญ่กว่านี้ป่ะไม่เออเนียน
แม่นั่งเล่นไล่กันแบบ
พี่แบงค์ลองลองอ่านขึ้นไปอีกหน่อยดิครับ
นะ เดี๋ยว
ทิมให้อยู่นิ่ง
อ๋อทีมก่อน
รออย่างนี้ต้องรอล้างแค้นไก่นัดหน่อย
ก่อน
อ้าวมาแล้วเบียร์บอย
พี่บอยสวัสดีครับ
ตัวเหี้ยมาแล้วตัวเหี้ย
พี่บอยสวัสดีครับ
พี่บอยมีไอ้นี่ไหมการ์ด การ์ดท็อปท็อปพี่วิง
ทำไมอะฟังไม่ได้อะไหนมาดิ
โอ้โหแล้วทำไมไม่ไลน์บอกเรา โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาฟังให้ฟังให้มา
แล้วไม่เอามา
ไม่มาก็ไม่ไลน์บอก
อยู่ไหนอะหลบอยู่ไหนอะฟังให้
อะไร ไม่เสียงไม่เหมือนเลย
เฮ้ยเหมือนกันดิ
เสียงเสียงไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
ก็ตัวนี้มันตัวอะไรอะก็ลองดูสิไม่กี่แอมป์
เสียงไม่เหมือนของผมเลย เสียงไม่เหมือนเลยดูเร็ว
ให้มันลองให้มันลองให้มันลองดู
ตัวนี้มันอะไรแพลตินัมเหรอ
เสียงเขาเป็นแรกมันร้องไงอ่ะ
แคมเทียมแคมเทียม
ติ๊ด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 ก่อนใช่ไหมอันนี้ไม่ร้องเลยเฉยๆเลย
พี่แบงค์เป็นไงบ้างครับ โอเคไหม
เดี๋ยวขอเวลา
รถโอเคนะ แต่ว่ามันไวมากเลยอ่ะไอรอนมันไวมากเลยอ่ะ
โอเคครับพี่แบงค์
พอมัน
สิงคโปร์
เอ้าดูดิดูดู ใครซื้อมาใครซื้อมา
ซื้อจากสิงคโปร์นะครับ
เป็นไง ยอดเลย
ไม่ใช่เครื่องบินนะไอที่รองมือ
อ๋อ
เออ
ทางบินมาจากเมกมาจากอเมริกา
ไหนนกอ่ะ
นี่ไง
ยังไง
ไม่ใช่ไอ้ตัวก๊อฟอ่ะว่าไงอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ
โอ้ยให้กันให้อยู่เฉยๆบ้างเถอะ
โอ
จะให้ก้ระดิกตัวทุกวันเลยไง
ย ไม่ได้เรื่องเลยเอาไปตั้งสามอาทิตย์
เพิ่งเอาไปได้สองวันเองพี่
เฮ้ยแต่มันบินช้าไปว่ะไม่จ้าบเลยอ่ะ บอกไม่มา
เดี๋ยวมัน
มันเปลี่ยนมอเตอร์ไว้
เป็นแบงค์อันนี้เวอร์ชันหนึ่งใช่ไหมครับ
โอ้ยเราเราจะบิน
บินเร็วก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์
ช้าเราจะบินไม่เปลี่ยน
มันมันเอาบินสวยๆอ่ะ ถ้าเกิดบินเร็วมันมันไม่เห็นลายไง
บินเร็วมันก็ไม่สวย
เออ มันไม่เห็นลายไม่เห็นอะไรอ่ะ
แต่ไวเหมือนกัน แต่นี่ดูมันเกาะอากาศดีเนี่ยก็เกาะดีนะ
พี่แบงค์
ก็จะรู้ยาก
ถ้าบินช้าได้ขนาดเนี้ย
พี่แบงค์ครับ วันที่ยี่สิบสองเดือนหน้าผมขอซื้อตัวพี่แบงค์หน่อยได้ไหมครับ
ไปไหนครับ
ไปสระแก้วครับ พี่แบงค์คิดเท่าไหร่ครับ
เก้า
ผมมีสี่ร้อย
ยี่สองยี่เก้า
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนี่ยเอาลำนี้ไปบินให้เด็กดู เดี๋ยวต้องซื้อตัวพี่แบงค์ไปด้วย
แต่มันเป็นการ์ตูนมันน่ารักดีเว้ย
วันวันวันเสาร์นะครับพี่แบงค์
เออ ก็พอเล่นได้นะ สนุกสนุกปิ๊บปิ๊บนี่ว่าบินอย่างเงี้ยมันเพลินดีนะ
เออ
นี่ให้ดีนะติดตามมาแล้วบอกมาบวกกันนะโคตรมันเลยเนี่ยอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ ไม่ชนเอานะปากนะตั้งใจจะบวกกันอ่ะเนี่ยเว้ยนัดเว้ยนัดแม่งล่อเขาไปสี่ห้าลำแล้ว
ไอ้นั้นมันชอบสวนจากข้างล่างขึ้นมาด้วยนะ บินข้างล่างแล้วฮึบขึ้นน่ะ
โอ้ยมัน นัดมันสวนแหลกไปสี่ห้าลำแล้ว
แหมเดี๋ยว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 รออาทิตย์หน้าเอาปีกบินมาจัดการให้นัดอ่ะ
นะ
จะปีกบินมาจัดการให้
โอ้ยมันกล้วยไหนล่ะแม่โอ้ยบอกมา
พี่ทักครับรบกวนนิดนึง
นะ
อุ้ย
หายไปไหน